วันนี้จะ พูดถึงเรื่อง กิเลส ชุดหนึ่ง ชุดสำคัญ ชื่อว่านิวรณ์ ในก็เริ่มจากการ อธิบายคำว่ากิเลสก่อน ใน หนังสือจะแปลคำว่ากิเลสว่า เครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจ แต่เราต้องระวังนิดหน่อยเพราะว่าคำว่า เศร้าหมองในภาษาไทยทั่วไป จะมีความหมายที่ไม่ตรงทีเดียว กับความหมายในปาลี นี้อาตมาจะ อุปมา ให้ฟังเพื่อจะได้เข้าใจ คือเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเหมือนกับคนที่เกิดใน สลัม เกิดในสลัมเติบโตในสลัม ไม่เคยไปไหน ในชีวิตเลยตั้งแต่วันเกิด แล้วก็ไม่เคยดูทีวีไม่เคย รู้เรื่องโลก ที่อยู่ นอก เขตของสลัมรู้จักแต่สลัม พอรู้จักแต่สลัมสลัมก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนนั้น เขาไม่มีความรู้สึกว่าเขาอยู่ในที่แออัด เขาไม่มีความรู้สึกว่าอยู่ในสลัม เพราะเขาไม่รู้จักที่ที่ไม่ใช่สลัม แต่วันใดวันหนึ่ง เขามีโอกาส เดินทางออกจากสลัม ออกจาก กรุง ไปอยู่ต่างจังหวัดเช่นมาปากช่องเป็นต้น ขึ้นเขาใหญ่เป็นต้น จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะรู้ว่าโอ้อากาศบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ ธรรมชาติเป็นอย่างนี้ ความสวยงามมันก็เป็นอย่างนี้ แล้วจึงจะรู้ว่าอู้ที่เราอยู่เป็นประจำนี่มันไม่น่าอยู่เลย มันเป็นสลัมที่แออัด กลิ่นก็เหม็น อะไรก็อากาศก็ไม่ดี เขาจะรู้จะเข้าใจจะสำนึกในธรรมชาติ ของที่เขาอยู่อาศัยเป็นประจำ เพราะเขามีโอกาสไปที่อื่นที่ไม่ใช่เช่นนั้น เรื่องกิเลสก็เหมือนกัน ถ้าคนเราไม่เคยปฏิบัติธรรม เราจะฟังคำว่ากิเลสเราจะไม่ค่อย ซาบซึ้งเท่าไหร่ เพราะเราไม่รู้จักไม่เคยสัมผัส จิตใจที่ไม่เศร้าหมองเหมือนคนที่อยู่ในสลัม ไม่เคยสัมผัสกับธรรมชาติที่บริสุทธิ์ นั้น ที่ใช้คำว่าเศร้าหมองหมายถึงว่าสิ่งที่ ควรจะหรือโดยปกติเป็นคนใสสะอาด แต่มีมลทิน ถูกเปื้อน หรือว่า ผิดปกติไป นี่ ถ้าเราอยู่กับสิ่งที่ผิดปกติ มาตลอดเวลา และไม่เคยรู้จักความปกติ ก็ธรรมดาว่าเราจะถือว่า ความผิดปกติที่เรารู้จักนั่นแหละคือความปกติ ซึ่งกิเลสก็เป็น สิ่งที่ จรเข้ามา แต่พุทธเจ้าบอกว่ากิเลสไม่ใช่ของตั้งเดิมของจิตใจ ไม่ใช่ว่าเป็นชะตากรรมหรือเป็นการดลบันดาลของพระผู้เป็นเจ้าว่าเราต้องมีกิเลส แต่กิเลสก็ ครอบงำจิตใจ เพราะเราขาด ความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติ ของชีวิตเพราะเราไม่เคยฝึกจิต มีกิเลสมี จำนวนมาก แต่พระพุทธองค์ เมื่อตรัสถึงกิเลส พระพุทธองค์มักจะกล่าวเป็น ชุดๆไป แล้วแต่ว่าท่านพูดในกรณีไหน แล้วแต่ จะพูดว่าเป็นอุปสรรคต่อเรื่องอะไรบ้าง หรือว่า เกิดขึ้นในกรณีไหนเป็นต้น แต่ที่พระพุทธองค์จะใช้เป็นประจำเมื่อพระองค์ตรัสถึงเรื่องการปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันว่ามีกิเลสห้าข้อ ที่จะเป็นอุปสรรค กีดกั้นขัดขวางสองเรื่องหนึ่งที่จะให้จิตใจ เรา มีความสงบ สอง ไม่ให้จิตใจมีปัญญา ขาดทางด้านอารมณ์ คือความสงบ ขาดทางด้านปัญญา ฉะนั้นกิเลสห้าตัวนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ เพราะมันค่อยก่อกวนชีวิตของเราตลอดเวลา นี่เราเปรียบเทียบการ นั่งสมาธิ เหมือนเอาจิตใจของเรา อยู่ ในกล่องจุลทรรศน์ ซึ่งเชื้อโรคต่างๆเรามองด้วยตาเหนือไม่ได้ ก่อนที่มนุษย์เรามีแว่นขยายพอเรามีกล่องจุลทรรศน์ เราก็ยังไม่ทราบว่าโลกนี้มีจุลินทรีย์ไม่ทราบเรื่องเชื้อโรค ก็ไม่เข้าใจว่าโรคต่างๆเกิดเพราะอะไร ทีนี้เราเปรียบเทียบการปฏิบัติธรรมและการนั่งสมาธิกับการดูจิตในกล่องจุลทรรศน์สิ่งที่เป็นกิเลสที่ปกติเรามองไม่เห็น เราก็จะได้เห็น และสิ่งที่ เราจะเห็นเป็นกิเลสและเป็นนิวรณ์ห้าข้อนั้น จะให้ชื่อไว้ก่อนว่าข้อที่หนึ่ง คือเรียกว่ากามฉันท์คือความต้องการในกาม ทีนี้คำว่ากาม ก็มีหลายความหมาย ถ้าหยาบสุดเป็นเรื่องทางเพศ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องทางเพศก็ได้ ท่านบอกว่าเป็นเรื่องของ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทีนี้ในโลกนี้ทุกอย่างนี้ที่เรา เผชิญหน้าในมันก็เป็นเรื่องของสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น แต่เรื่องสิ่งที่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เนื่องจากว่าสิ่งที่รุนแรงที่จะมีอำนาจเหนือจิตใจบังคับจิตใจมากที่สุดเกี่ยวกับทางเพศ เวลาพูดถึงกามคนส่วนมากก็จะเข้าใจเป็นเรื่องทางเพศแต่ที่จริง ถ้าเราจิตใจของเราเนี่ยคิดแต่เรื่องเพลงเรื่องละครเรื่องเสื้อของเรื่องกีฬาเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกามในความหมาย กามฉันคือจิตใจติดอยากจะคิดแต่เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาที่ จะคิดจะเพ้อฝันจะ เป็นนานจึง ทำงานไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้ นั้นหนึ่งเวลาจิตใจผูกพันกับสิ่งเหล่านี้ติดในสิ่งนี้คือคิดหยุดเมื่อไหร่เนี่ย แทนที่จะเอาใจใส่ในสิ่งที่เป็นหน้าที่ในปัจจุบันจะเป็นการเรียนจะเป็นการทำงานจะเป็นการภาวนาอะไรก็แล้วแต่ จิตใจจะเสียเวลากับเรื่องนี้แล้วก็จะพยายามหาความสุขกับเรื่องนี้ แล้วที่ชัดก็คือหนึ่ง จิตใจไม่สงบเพราะว่าคิดเท่าไหร่มันก็ไม่อิ่มสักที คิดเท่าไหร่ก็เสียเวลา แล้วก็คิดเท่าไหร่มันก็ไม่เกิดปัญญา นั่นก็เป็น นิสัยเป็นสัญชาตญาณ ที่เราต้อง ปรับปรุงแก้ไข ไม่ให้จิตใจไปหมกมุ่นกับเรื่องเหล่านี้จึงทำให้จิตใจเราไม่รู้จักความสงบและไม่มีปัญญา ข้อที่สองคือพยาบาท คำว่าพยาบาทที่เราในภาษาไทยทั่วไปใช้ในความหมายค่อนข้างจะรุนแรง แต่ พยาบาทในที่นี้หมายถึงยินร้ายไม่พอใจไม่ชอบ ให้จิตใจ หมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่ชอบ คิดไปว่าเรื่องคนนั้นเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาน่าเกลียดอย่างนั้นอย่างนี้ คิดถึงคนที่ไม่ชอบหรือสิ่งที่คนที่ไม่ชอบเขาทำให้เราน้อยใจให้เราเสียใจคิดไปคิดไป อันนี้ก็เป็นนิวรณ์แล้วไม่สงบแน่ ปัญญา ก็ไม่เกิด แต่พยาบาทนั้นไม่ต้องเกี่ยวกับคนอื่นอย่างเดียวนั้นเกิดจากสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นเวลาเรามีทุกข์อยู่ในใจ คนเราแทนที่จะดูเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ในใจ ก็มักจะโทษสิ่งแวดล้อม ถ้าไม่โทษ ครูไม่โทษเพื่อนก็โทษโรงเรียนโทษสิ่งแวดล้อมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเหตุให้เราไม่สบายให้เราไม่มีความสุข อันนี้ก็เป็นการหลอกลวงของกิเลสที่อยู่ที่มีชื่อว่าพยาบาท พยาบาทอีกข้อหนึ่งข้อสำคัญคือพยาบาทต่อตัวเองไม่รักตัวเองชอบว่ากล่าวตัวเองว่าตัวเองไม่ดีตัวเองไม่เก่งตัวเองไม่นั่นไม่เนี่ยไม่พอใจตัวเองไม่พอใจรูปร่างตัวเองไม่พอใจบุคลิกนิสัยตัวเองว่าตัวเองไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของพยาบาทนิวรณ์เหมือนกัน ข้อที่สามคือทีนิมิทะ ทีนิมิทะคือความง่วงเหงาหานอนแต่ก็มี ก็เป็นเรื่องของความขี้เกียจขี้คร้านด้วย ของความ อืดอาดความ ถ้าหยาบนี่จะเป็นประเภทสับประงก พอขาดความตั้งอกตั้งใจแล้วบางที ฟังครูสอนแล้วว่ามีอะไรก็พระเทศก็มี หลับไปเลยสับประงกไปมีหลับไปเลย ไม่งั้นก็ จิตใจไม่ค่อยจะอยู่แบบเบลอๆมือนี่เลยก็เป็นที่นิมิทะ บางคนบอกว่าโอ้ก็สงบดีแต่ว่าไม่ใช่สงบแบบ สมาธิแบบมีตัวรู้อยู่ ไม่จิตใจไม่สดใส มันก็เป็นโมหะ คล้ายๆว่านอนหลับมันก็ไม่เกิดปัญญาอะไร ถ้าจิตใจมีนิวรณ์อย่างนี้คิดอะไรก็คิดไม่ออกขี้เกียจคิดด้วย มีแต่อยากสบายๆ ข้อที่สี่เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจาหรือจิตฟุ้งซ่าน ฟุ้งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาแล้วโอ้ยวุ่นวายเลย บางทีก็เป็นเรื่องอดีต ตัวกุกุจจานี่ก็เป็นเรื่องการเอาเรื่องที่ ไม่ดีที่เราทำในอดีตไปคิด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 ไม่หยุด หรือว่าสิ่งที่ดีที่คนทำไม่ได้ทำเลยคิดคิดไป ข้อที่ห้าก็คือวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาเป็นความสงสัยประเภทหนึ่งเรียกว่าลังเล คือความสงสัย หลายๆศาสนานี่ถือว่าความสงสัยเป็นบาปต้องเชื่อ พุทธศาสนาไม่บอกนะพุทธศาสนาบอกว่าควรในบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจเนี่ยสงสัยก็ ธรรมดาควรจะสงสัยสงสัยแล้วถาม สงสัยแล้วค้นคว้าไม่ผิด ข้อมูลแล้วไม่พอต้องหาข้อมูลจนครบ แต่ ถ้าข้อมูลแล้วครบแล้วแต่ยังลังเลจะทำดีไหมเนาะไม่ทำดีไหมเนาะ บางทีไม่ทำสักทีเพราะว่ากลัวจะไม่สำเร็จกลัวขายหน้าอะไรไปบางอย่างก็เลยจะทำดีไหมเนาะจะได้ทำดีไหมเนาะหาเหตุผลมาอ้างจะ จิตใจเลยเหนื่อยเลยเวลาเราสงสัย ไม่สงบด้วยปัญญาก็ไม่เกิดด้วย แต่ข้อที่ห้านี้จะเป็นตัวร้ายสุดเพราะว่า เวลาเราสังเกตไหมว่าเวลาเรากำลังสงสัยอะไรสักอย่าง สงสัยแบบลังเลแบบไม่กล้าลงทำสักที เสียงอยู่ในใจนี้เวลาเราสงสัยคล้ายกับเสียงเวลาเรามีปัญญา เสียงของความสงสัยคล้ายกับเสียงของปัญญาเราจึงจะหลงอยู่ตรงนี้นึกว่าตัวเองกำลังใช้ปัญญาใช้เหตุผลที่จริงไม่ใช่กำลังลังเลสงสัย ห้าข้อ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจหรือว่าเราจำห้าข้อนี้ได้พระพุทธองค์มีการอุปมาที่น่าสนใจสองชุด ชุดแรกท่านพระพุทธองค์ชอบเปรียบเทียบจิตใจที่สงบ ว่าเมื่อน้ำใส พุทธองค์ก็ ให้สังเกตดูว่าถ้าเราไป มองลงไปในน้ำที่ใสๆนิ่งๆเราก็เห็นได้ทุกอย่างอยู่ในน้ำมีปลามั่งมีก้อนหินมั่งมีอะไรมีกรวดมีอะไรเห็นหมด สิ่งที่อยู่ใต้น้ำเห็นหมดเพราะว่าน้ำมันใส น้ำมันนิ่ง พุทธองค์ก็บอกว่าถ้าจิตใจเรานิ่งมันใส เราก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจของเราตามความเป็นจริง นี่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ถ้าสมมติว่าน้ำใส เราก็เอาสีเข้าไป สีแดงสีเหลืองสีม่วงสีนั่นสีนี้ไป น้ำก็ยังเป็นน้ำอยู่แต่มันเป็นน้ำสี แล้วก็มองเข้าไปในน้ำมันมองไม่เห็นข้างล่างมองไม่เห็นตามความเป็นจริง พุทธองค์เปรียบเทียบกามฉันท์ ความพอใจในกามความมกมุ่นอยู่ในกามในรูปเสียงกลิ่นสัมผัสว่าเมื่อ น้ำสีสีชุชาติสีอาจจะสวยก็ได้แต่ โทษข้อเสียข้อบกพร่องก็คือ มองเข้าไปไม่ได้ ข้อที่สองเนี่ย พยาบาท ตามเทียบเหมือนกับน้ำเดือด น้ำก็ยังเป็นน้ำอยู่แต่พอน้ำเดือดแล้วมันมองเข้าไปมองไม่อยู่ในน้ำ ไม่เห็นอะไรเลย ที่พยาบาทเวลาเราโกรธเหมือนกับจิตใจ น้ำใจมันเดือดมันร้อน นั้นก็เป็นการเปรียบเทียบที่ดีนะ จิตใจที่กำลังโกรธกำลังพยาบาทอยู่เหมือนน้ำเดือด ข้อที่สาม ทีนิมิทะความง่วงเหงาหานอนความขี้เกียจขี้คร้านความอึดอัด การเทียบเหมือนกับน้ำมีพืชมีสาหร่ายไม่ไหลมาปกคลุม น้ำอยู่ข้างล่างแต่มันมองไม่เห็นน้ำเพราะปลูกพืชเข้าไป งอกออกไป ปกคลุมหมดเลย อันนี้เหมือนกับจิตใจมันมืดเพราะถีนิมิทะ มีอะไรมาปกคลุมมองไม่เห็น ข้อที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญใจว่าเหมือนน้ำมีคลื่น มีคลื่นแรงๆมันทะเลมีคลื่น มีคลื่นแล้วมันก็มองเข้าไปก็ไม่เห็นอะไร น้ำไม่ใสไม่นิ่ง ก็เลยไม่สงบ มองเข้าไปในน้ำมองไม่เห็นอะไรก็เรียกว่าไม่มีปัญญา ข้อที่ห้า วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เหมือนภาชนะน้ำใส อยู่ในความมืด น้ำก็ยังเป็นน้ำอยู่แต่มองไม่เห็นเพราะมันมืด เวลาเราลังเลสงสัยมันมืดมันปัญญามันบอดมันมองไม่เห็นมันไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเลย จิตใจไม่สงบ อันนี้ห้าข้อ นี้อีกชุดหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ข้อแรกกามฉันท์ ท่านบอกว่าเหมือนคนเป็นหนี้สิน คือเวลาเราต้องการให้จิตใจเราสงบต้องการมีปัญญา ถ้าจิตใจแล้วจะคอยแต่คิดแต่เรื่องความสนุกสนานสิ่งที่ชอบสิ่งที่เราติดใจ อยากจะอยู่กับลมหายใจจิตใจก็อยู่กับการกินการเที่ยว กับคนนั้นคนนี้กับกีฬากับการบันเทิงกับเพลงกับอะไร มันเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะทำงานเพราะจิตใจมันอยู่กับเรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลา ท่านบอกเหมือนกับคนเป็นหนี้สินหวังว่าพวกเราจะไม่มี ประสบการณ์อย่างนี้เพราะว่าเป็นทุกข์ทรมานมาก ทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานก็ดีเรียนหนังสือก็ดีอยู่กับเพื่อนก็ดีทำอะไรก็ดีศูนย์หนึ่งของสมองมันคอยแต่อยู่แต่ว่าเอ๊ะจะมีไงเราจึงจะได้หมดหนี้สินสักทีรู้สึกหนักรู้สึกเป็นภาระ ไม่มีความสุขเลยทั้งที่ เราไม่พูดไม่แสดงออกตัวเองอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าใจสำนึกมันจะรู้สึกว่าหนักหนักว่าเรายังเป็นหนี้เขา พุทธองค์ก็บอกว่าถ้ามีกามฉันอยู่ในใจจิตใจคอยแต่คิดแต่เรื่องสนุกสนานเพลิดเพลินนะเหมือนกับมีความหนักอยู่ในใจจิตใจมันไม่เบามันไม่สบาย พยาบาทท่านบอกว่าเหมือนเป็นไข้ เวลาเราเป็นไข้นี่ตัวร้อน เป็นทุกข์ ทรมาน อันนี้เหมือนกับคนที่โกรธที่พยาบาท ไม่ปกตินะตัวจิตใจก็ร้อน ข้อที่สามทีนิมิทะท่านบอกว่าเหมือนติดคุกติดตารางอึดอัดไปไหนก็ไม่ได้อยู่ในความมืดอยู่ ในคุกในตาราง ทรมาน ข้อที่สี่ ความฟุ้งซ่าน เหมือนเป็นทาสเขาไม่เป็นอิสระเลยเจ้านายให้นั่งแล้วก็ต้องนั่งเจ้านายให้ยืนต้องยืนเจ้านายไปให้ไปโน้นก็ต้องไปโน้น ทำยังไงทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งของเจ้านายไม่เป็นอิสระเลย พุทธองค์บอกว่าจิตใจที่ฟุ้งซ่านเป็นอย่างนั้นอยากจะคิดเรื่องอะไรอยากจะทำอะไรทำไม่ได้จิตใจไปโน้นไปนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่มี พลังไม่มีกำลังที่จะห้ามได้ ข้อที่ห้า คือความสงสัยลังเลสงสัยเหมือนเราหลงทางในที่อัตคัดกันดาร อยู่ในทะเลทรายอะไรเงี้ย ทุกข์ทรมาน นี่พระพุทธองค์ ตรัสต่อไปว่า ถ้าเราปฏิบัติธรรม เราฝึกจิตเราปล่อยวางนิวรณ์จะมีความสุขมาก เหมือนกับคนที่เคยเป็นหนี้สิน พ้นจากการเป็นหนี้สิน คนที่เคยเป็นไข้หายจากไข้ คนที่เคยติดคุกติดตารางออกจากคุกออกจากตารางได้คนที่เคยเป็นทาสเขาไกล ถูกปล่อยเป็นอิสระ คนที่เคยหลงทางในที่กันดารได้กลับถึงบ้านในที่ปลอดภัย นั้นในการปฏิบัติ เมื่อเรากำหนดลมหายใจหรือกำหนดอะไรก็แล้วแต่ งานที่กำลังทำอยู่คือทำปฏิบัติต่อนิวรณ์5ข้อซึ่ง5ข้อนี้ต้องเกิดแน่ๆซึ่งเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้ฝึกในการ ปล่อยวางนิวรณ์ ถ้าเราปล่อยวางนิวรณ์เวลาเรานั่งสมาธิได้ในชีวิตประจำวันเวลา นิวรณ์นั้นกำลังจะเกิดขึ้น แล้วเป็นปัญหาหรือทำให้เป็นอุปสรรค ในการ ดำเนินชีวิตทั่วไปและการเรียนหนังสือและการทำงานการทำหน้าที่เราจะรู้ตัวได้เร็วขึ้น เราจะได้ความฉลาดในการบริหารนิวรณ์ในการจัดการกับนิวรณ์จาก การนั่งสมาธิดังการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการฝึกให้รู้เท่าทันให้มีวิชาในการปล่อยวางนิวรณ์ วิชานี้เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่านิวรณ์ห้าข้อนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะเวลานั่งสมาธิแต่เวลานั่งสมาธิจะเห็นง่ายกว่า แล้วก็จะหาวิชาปรับปรุงแก้ไขได้ง่ายกว่าในชีวิตประจำวัน นั้นเรื่องการนั่งสมาธิจึงมีความสำคัญ ในการพัฒนาจิตใจ เพื่อ ประโยชน์และความสุขในชีวิตประจำวัน และวันนี้ก็คงพอสมควรในเวลา
หันธรรมยังโอวาทาคาถาสารัง ภะณามะเส
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ